อ่ามันเอาสันอยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่
ปลาข่อนาปลาข่อนา มื้อนี้เมนูพิเศษปลาข่อนาพี่น้อง น่าพุ่น เอาสันออกมาแล้วปลาโต
แล้วเอาของมาเลยเด้อ
เมี่ยนก้อนบานี่แยกปลาข่อ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ปลาข่อนี่ ได้มาโอ้มันบ่นปลาโตปลาเข็งปลาเข็ง พี่น่ะพี่น้อง ฮะ
โอ๊ก
อบกระปูบ่
เห็นผู้เฒ่านั่นพวก
หา เอฟ ซี พี่น้องทักมาเลยนี่กระปูนี่เฮ็ดเมนูได้ยังแซ่บนี่กระปูนานี่ หันพี่น่ะน้องสาวข่อยพี่น้อง มันมีคำคมไว้ว่า คำคมโดนๆอ่า บอก เอฟ ซี เลยนี่คำคมนี่
นี่ล่ะลูกมาเบิ้ลแน่ทางนี้ ใครโสดมาโลด
อ้าวไผสดมาลอยว่าสั่นคำคมเพิ่น ไปพี่น้องไปยามดียามต้นบานนี่ยามโต้งนี่ สลิงนี่
สบายดีบ่าวแอร์น้อย
ไปกันเลยบานนี่
channel
งาน ฝนตกพี่น้องฝนตก ปิดเลยบาทนี่ ที่โตที่หัน จวดเลยพี่น้องจวดเลยบาทนี่
เอาได้ แล้วมีแล้ว
อ่าฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วบาทนี่นะ ไปกันเลยบาทนี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ปลาบ่มีค่ะล่ะ นี่ อ๋อนี่
เออพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มันโดดลงมาแล้วนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ อ่าโธ่หนึ่งสองสามสี่โตอะไรอยู่นี่นะ สอบมาก็สอบมา พี่อีกโธ่พี่พี่พี่
เบิ่งปลาเสีย
มันน่ะ อ่าโธ่ มันโดดที่เสียยังไงได้เนาะ อ่าโทษโทษพี่น้องพี่น้อง อยู่กลางทางพี่ก็มีเอาแล้วอ่ะ โอ้ สองมาใช้สองมาใช้นี่ อ่าโทษ คนกำลังเริ่มสีเศร้าพี่น้องแดดออกแล้ว
ใหญ่ไปแล้วเป็น
ใช่ใช่ฮะ อ่าฮะโทษโทษโทษพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่ไฮอยู่หน้านี่ จับใส่กระสอบ เออ หอดตรงแล้วหอดตรงแล้ว ตัวน้อยป่ะนี่ตัวน้อยป่ะนี่ ฮะ จักตัวตัวหนึ่งบ่
เอาไปยัง
สองตัวตัวนี้ ก่อน ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ป่ะนี่หอดตรงแล้วนี่ อ้าเพื่อนลง
เบิ่งปลา
อ้าตัวข้างหน้าลีพุ่น เดี๋ยวจังเบิ้งเอาตัวนี้ก็เบิ้งตัวนี้ก่อน เฮ้ย โอ้ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว นะว้าโทษพี่น้องเลย สุดยอดเลยพี่นะ อ้าวพวกนี้เสียงดิ้นนี่พุ่น อ่าพี่นะ
หลาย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 
คักคักเลยบาดนี่ พี่นะ ปลาเข็งหลายเนาะ
อืม
อ่านาลีพุ่นพี่น้องเอ้ย จัดจุดจัดจุดนาลีพุ่นหน้าตอดหน้าตรงพุ่น นี่แหละวิธีเศร้าหน้าพี่น้องเอ้ยยามหายามหน้า อ่า อ่าลองเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเละอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยมื้อนี้พุ่นน่ะอ่าโธ่ หลายแห้งเลยพุ่นน่ะเอาทอกทอกบัดนี้ ข้าวเดียวจังไงเนาะ นี่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งปากเว้ยขี่มาสองเบิ่งปลานั่นนี่ หลายเติบแล้วนี่พี่น้อง อืมเห็นบ่ เอ้ย ปลาคอปลาเข็งปลาดุกคือเห็นลงว่ะ บ่หลายเนาะ ปลาบ่มันหลายอยู่แต่ปลาปลาดุกบ่มี
มันจะปลาเค็ง
อืม ปลาเข็งกับปลาคอ เอ้ย ครับบาทนี่ ได้หลายแล้วบานพี่น้องเลย สามสิกิน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าบ่นี่ โอ้โหหนักคือครึ่งจักโลมันสามโลสี่โล ซ้ำนี่ก็คือว่าเรียบร้อย อ่ะคลิปนี้มายามมียามต้อนพี่น้อง นะมาเลยพี่น้องมาเถียงแล้วบาทนี่ มาเมียนก้อนบาทนี่แยกปลาคอ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ปลาคอนี่ ได้มาโอ้ยมันบ่มันคือบ่ลิ้นวะ มันบ่ลิ้นให้เบิ่ง นี่คอน้อย เอา หลุดมือลงไปอีก อืม สะโพกปลาข่อพี่น้องปลาข่อตัวนี้ แยกกับปลาเข็งออกไป อืม ก้อยคักๆซอยคั้น ส้ม
ถ้าถาวันบ่เห็นบ่มา
อืม หืม ปลาเข็งใส่ถังนี่ไว้ เอามาพี่น้องมาบัดนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้
มามามา
ก้อยก้อยปลาข่อก้อยปลาข่อ อยู่กันแบบครอบครัวพี่น้อง ต้มเอาหอมไม่ได้ใส่บ่เนี่ย
หอมมาพอบ่ครับ
พักอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง
เพื่อน เออ
ดูหันมาได้พี่น้องยังขำกันเด้อ
ก้อยปลาเด้อ
ก้อยปลาข่อก้อยปลาข่อ กินทั้งพร้อมฝนลงมาอีกบัดนี้ ฝนเริ่มไล่มาแล้ว
อืมครับ
บ่แก่แต่พักกันเลยเนาะ
นี่มัน
อืม
อืม ไปเลย เออ
ว่าสิกินข้าวผัดบ่ให้มีคน
ทำอะไรไง
อืมหอมมาเลยเว้ย หลายคน ผักหลายอย่างหลายแนว
อ้าวทุกคนมันบ้านมันบ้านอยู่ครับ บ่เห็นคน
พอบ่ได้วันนี้ มันตกมันก็นี่ เรื่องเกลือพริกเนี่ย
มันเฮ็ดยังไงมากินนะแม่นะ
เออก็อย่างนั้นเลยแต่ว่าคน นั้นเท้ากับน้ำเฉยไปจะปล่อยหรือเปล่า
ผักกาด แซ่บบ่
อืมว่าไหม
กินกับหยัง ใส่บวงเอาหมดแล้ว
เอา
ไปบ่วงนั่นละในกระดาษในกระดาษนั่นเบิ่งดู ให้แม่มึงเอามันนี่
เนาะมาเนี่ย สดต้มปลาก่อน
นี่นี่เห็นบอกเด็ด
อืม
พริกกับบ่เผ็ด
ผมพอดีครับ
ยิ่งซีมันปิ้ง
มันละลายเนี่ยพักนะกินคือจะข้าว
ปิ้งปลาเบิดละบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
เบิดแล้ว
มันอยู่ขึ้นมือ
ปลาที่ลุ่มมาเบิดละบ่าว เบิดแล้ว เห็นในร้านกันเบิดละ
ไปยังไปเอาละ
เออ ไปไปยุ่งมาได้นะ
ภาษามันเสียมัน
เลี้ยวผมอีก คนมาแล้วบัด
ไปไปเด้อ จากกินเขาแล้วเจ้า
แลไปนอนนาก่อนจ้ะ
อันนี้ในกระถางเลย
มาเทิงบ่
นอนเขาหน้าลูก
ไปอยู่แล้ว
มาเทิงบ่
ครับ ต้องแค่ที่
ปลาเป็นลงครับ ท้องมัน
ว่ามึงอยู่ไหน
ไปพูดไปพูด
โทรศัพท์แม่
มาปีกันเด้อ ไปอย่าอาบนะ
ก็เป็นเนี่ยก็จะมาใส่มาทำให้ดู
ว่า
มึงเลือกมากินข้าวอีก
เนาะคลิปนี้พอได้จะทำนี้จะพี่น้องเลย